สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้องจ้า ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ กับส่งแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย สาวสุยบ้านนา
สบายดีพี่น้อง สื่อสมวนเลยเนาะ
สาวสุยบ้านนา นี่ก็น้องอะไรนะ น้องหยังเกาะ ประเทศลืมเลย ชื่อหยังเกาะ น้องยูกินะคะ ไม่ใช่ยูกิสาวสุยเด้อ ยูกิลูกแปดจ้า ก็แม่ลูกแปดเฮาพี่น้องเอ้ย แม่ลูกเจ็ดพะลุกอันดำนาอยู่เทิง นางกำลังลกกล้าพี่น้องเอ้ย อีร้อยตัวนั้นมันฮากมันน่ะเนี่ย เอาขึ้นนะลูกเด้อ เอาต้อมๆ ลง ย่านมันนั่นตายนะ ผู้บ่าวมานั่งกกกระเดาอีเอื้อยไปใส่วะ ผู้บ่าวมานั่งคอยจะกกกระเดาเนิ่งเลย <coughs> ยูกิบ่มีเสื้อแขนยาวบ่เฮ้ย <coughs> เอ้ย อิหยังเกาะ ตัวนี้ มีเสื้อแขนยาวอยู่ ป้าก็บ่มีเสื้อแขนยาวหน่อยวะ <coughs> มีเรียกแต่ยูกิ <coughs>
นางเหา
นางเหา อันนี้บ่เจ้ามัดนะยูกิ เอ้ย ตัวนี้ เอ้ย มัดกล้าก็เป็นพี่น้องเอ้ย
เขาเก่งไหม
ได้จักมัดนะเฮ้ย
แล้วก็ได้ 10 มัด
ประเทศนั้นก็ได้ห้ามัดนี่ เรื่องว่าของเอ้ยซุยนำ แม่ยูกิ แม่ยูกิได้จักมัดเลย ประเทศในซองบ่
อยู่ไปนำแล้ว แต่ไล่มัดเติบอยู่
ทีมงานดำก็คือว่าแม่ลูกเจ็ดเนาะ ทีมงานลูกกับแม่ลูกแปดกับสาวซุยแหละ ขอบใจหลานสาวหน้าใหญ่ มาซอยแม่เฒ่า
มื้ออื่นยันสิบ่ได้มา แม่เฒ่าเอ้ย ไปส่งแม่ย่าซะก่อน ไปมาก็แม่นมื้อฮื้อ
โอเค บ่เป็นหยัง
มื้อฮื้อน่ะ มื้อฮื้อน่ะมาคือเก่า เขาสิบ่ได้มาก็แม่นมื้ออื่น ไปส่งแล้วไปกรุงเทพฯ
เอาอีกแล้ว ลงกรุงเทพฯอีกแล้ว
เออ บัตรเราออกแล้ว
เออ เพิ่นมีพาสปอร์ต
ไม่ พาสปอร์ต ต้องมีพาสปอร์ตเบิดทุกคนเนาะ
ตัวนี้ลกได้ไหมลูกล่ะ ลก ลงไปป้าลุงมึงดู ไผว่างก็มา ไผบ่ว่างก็บ่มา บ่ได้ว่ากันได้เฮา
มื้อฮื้อก็มาเหมือนเดิม มื้อฮื้อก็เลย
ไปใส่บ่ได้ดอก
หลายคนมันผัดม่วนนั่นแหละ เนาะ มันได้เว้าได้จากัน
ก็หายเมื่อย
เออ มันก็บ่เมื่อย มันก็ธรรมดา มันเศร้า
ๆ ปีนี้ก็บ่ค่อยมีอัน มีงานเนาะ ซุยหรือว่ามีแม่เฒ่าตกงานบ่ หมายถึงว่าพวกงานแถวปากซองนะ
เพิ่น
แบบงานซิตอกซิตี้หั้นเด้ บ่มีเนาะ
บ่มี
มันเป็นกับดำนาบ่
บ่ค่อยมีค่ะ บ่ค่อยมี
อ่ะ ลกแข่งกัน เพิ่นได้ลกเก่ง เพิ่นสิได้กินไอศกรีม ให้โทรบอกสาวเอื้อยก่อนไหม
เรียกจนเหือเจ้าของสีเข้ม
<laughs> แม่เฒ่าน่ะบ่ต้องห่วงเด้อสมมุติว่า เหือนะเป็นไข่เกลือนะ เค็ม
มันมักเหยาะทำไมมิตรเลียกิน <laughs> สีเข้ม
<laughs> สาวซุยพี่น้องบ่ต้องกินน้ำ
ลองเด้อ
กินน้ำเหงื่อเจ้าของ
แซ่บได้ลูก
เค็มๆเว้ย
สีเข้ม
ไปกินเลยนะมันเค็ม
มันเข้มไปกินเลยนะมันเค็ม
หึ ข้อยกินแล้วนะมันเค็มนางว่า
กินเลย
ทางแม่ลูกแปดนี่งามเฮ้ย นี่นะเนาะเออ มาพี่ลูกล่ะ พี่มาลูกข้างแม่จ้ะพี่ลูก ทงเนื้อใกล้สิแล้วได้เสี่ยวแม่แม่นี่เฮาเนี่ย
อัน
จ้างคน
นางงามคือยังหลายเดี๋ยวนอนนางงามตายน่ะ
เจ๋นะ
อืม
จักบ่ได้มาใกล้มันก็บ่ได้มาใกล้ได้ มันก็ดำได้ยินแต่มันแบบ เขามาโลกาแล้วคนงานมาโลมาดำมาดำให้
อืมผู้แหละนะ เขาเจ้าแล้วผู้แหละเขาเป็นผู้ทันแล้วมันสิไป
แจม
เออสิไปแจมมึงเพิ่น
ปีนี้แพ้ก็ลุยหน้าไผหน้ามันพี่น้องเอ้ย บัดหน้าน่ะบัดหน้าสาวซุยลุยก่อนหมู่สองมื้อแล้วเพราะว่าเขางามกว่าหมู่บ่อยากเว้า
จ้างก็จ้างแพงกว่าหมู่อีก
จ้างก็จ้างแพงกว่าหมู่บ่เฮ้ย ที่เขาเจ้าจ้างน้ำมันละ1,000 กีบตกจักบาท
มาที่สุภาพจ้างนี่คือบ่ได้ซะนะ
บ่ได้
มาคัดเอาอีกเฮ้ยได้หมัด4 บาทเพิ่นสิว่าได้ซะนะ
ผู้ พี่น้องฟังดู ตอนเขาเจ้าจ้างตะบี้น้ำมันละ1,000 กีบวันละแสนเนาะ
เออ
บัดนี้พอเราจ้างจะได้120,000
ไม่ได้บ้านที่ข่อยเคยจ้างกันนั่นหมัดละ2,000ว่าซั่นถ้าบ้านก็4 บาทเลยเฮ้ย
อืม
4 บาทคันบ่ได้ก็บ่ลกว่าซั่นโอ้ย
อืม เดี๋ยวลาเด้อตัวนี้ระวังมันหักเด้อลูกหล่ะ กามันน้อย
แต่ว่า จ้างก็จ้างแพงกว่าหมู่คุณภาพ <laughs> คุณภาพพี่น้องเอ้ยเจ้าอยากหายคุณภาพนั้น
ตัดภาพไปหาหน้าพ่อใหญ่พามเฮาพี่น้องเอ้ยแบบ
พี่นี่ตกสอเนาะแม่ค่ะ
ทั้งๆที่อัน มาเฮามาอยู่ลาว2 ปีช่วงเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อันนี้อยู่ ปีนี้ ตกศอก
ตกสอเลยเนาะปีนี้เนาะ
อืม บ่สมกับอัน
รวมทั้งอันรวมทั้งค่าหายตีบชุบบันตกอยู่300ได้ไหมครับ
มื้อหนึ่ง
เออมือหนึ่งต่อคน
เอาลูกหล่ะลูกหล่ะมัดได้ไหม มันแม่กะแม่จ้ะนะลูก
ตีบใกล้เวลา
มัดกะเป็นได้พี่น้อง
คันบ่หายใกล้เวลาผัดเราให้ได้ไปเนาะคันใกล้เวลาบ่หายอะนะ
เฮ้อ อืม
ใครโทรมา
นี่ก็เล่าไปจัก
สาวนุ่นสูง เบิ่มไปถึงอยากดิน
พี่น้องเอ้ยเว้าพื้นตอนนั้นเฮามานกันเนาะหรือว่าท้องพี่น้องเอ้ย ตอนท้องน้องเทนนี่ก็ เฮ้ยเฮ็ดปวกเฮ้ย7 ดอก50เฮ้ย
อืม
เฮ็ดปวกดอกขาวใหญ่เฮาน่ะ ผัวก็ซื้อมาให้ได้ไปเฮ็ดงานน่ะว่าแต่เมียอยากหยัง
จัดให้โลด
มานี่คิดเด้อมีแต่แนวคิดอยากเด้อบักเทนนะ <laughs> เดี๋ยวมันกินหลายนะ เฮ้ยเขาอยากข้าวโพดน่ะที่มันใส่ขูดกับมะพร้าวอ่ะ ซื้อมาเป็นกระสอบ
โอ้ย
ไปมันเขาขายถูกเด้กระสอบ ละ100 กว่าบาทตะกี้นะ ตอนตะกี้มันก็ยังถืออยู่ของซื้อมากระสอบมันซื้อแม่เฒ่าก็มันต้มเนาะ ต้มแล้วก็มาพานแล้วก็มาขูดมะพร้าวน้ำตาลลงนะเฮ้ย กินประมาณหาคำอิ่ม แล้วก็แบ่งพี่น้องกิน
หากินบ่หลายบ่ได้สมอยากดอก
สองคำ บ่ได้กินลำเก่าได้บ่อยากก็ลำเก่า
ถ้าน่ะมีแต่หมูกระทะสูตาย
<laughs>
<laughs> ใช่เจ้าของงานเขายอม เขาจะจือหนา
เออ
โอ้ยมาแล้วก็ยังบ่ได้อยู่เนาะเขาว่าลูกลงไป
เออ
<laughs> เจ้าว่าทิ
โพดเนาะตอนนั้นเนาะสู้ไปกินกับไอ้ซาเด็กนะ
เออ เออ ไปกินนะ
อิยุกินะ
59เฮ้ยเนาะ ไปแล้ว59,000
อายุกิมาลูกละมาให้ป้าลูกมึงดูบ้านนี่ลูก เอ้ยตัวนี้ป้าห้องผิดนะ
ฝนตกพาลงก็บ่ได้อยู่
ไอ้ตัวนี้มัดก้าน้อยเขามัดกินสู้ๆนะคะ
งานไปกินหมูกระทะ
มือเฮาได้ก้าเฮาก็สิ
อื่นคือสิแล้วอีดอก
นาโนนแล้ว
เออมือลงพุ่น
บ่อันแม่เฒ่าว่าครั้งแรกว่า100 กว่ามัดเนี่ยมันสิพอ คันพอคันแม่นกล้าพอหันดำแล้วนั่นนี่นะมื้อนี้นะ ก็สร้างว่าดอกหมูก็ยังหลายคนอยู่เฮ้ยเอ้ยค่อยๆไป
แม่นผู้น่ะผู้ทำแมวบ่ทันดำจักดี
เราไปไสน่ะเออถามแหน่
ไปดำหน้าลาว ไปดำอยู่น้องชิโน่ได้เห็ดเขิงกันกับลูกผักขีด
ไป เออแหละอัน
ว่า ไปดิไผบักมู่เพิ่นว่าปลาใส่ติ่งอย่างนี้เลย
มังม่วงปลาสติงโอ้ย
ก็เลยมาเสื้อซะ
หากันน้อยๆพี่น้องปลาสติงนะ
ใส่ติ่งเกือบแตก
โอ้ย แม่เฒ่าสิถามอยู่หอกลืมได้ยินแต่ว่าลูกลุงแมวไปปาดสติงเจ๊ดำว่ะเออไปปาดให้จักปาดหยัง
ปลาใส่ติ่ง
บรรยากาศพี่น้องว่าตอนนี้ก็โอ้ยแดด
โอ้ยกาพอดีกาที่เจ้านั้นมีงวดนี่โลกง่ายที่สุดนะ
ในรอบหลายปี
ในรอบหลายปีแต่เก่าบ่เคยพ้อ
มีแต่หญ้ากับหญ้า
โอ้ยปืดเอา เจ้าลายเจ้าข้างโอ้ข้างโอย อันนี้ก็ให้โลกกาก็โลกได้อยู่ดอกคันแนวนี้
มาละ2 บาทก็เสียวนะเฮ้ย
มันก็ปืด โอ้ย
คู่ละ3คู่ละ6 บาทพี่น้องคุณมื้อนี้ก็
โอ้ยนี่น่ะนี่เต็มกำมานี่น่ะนี่เขาก็ไปโลกเอาอีกกำหนึ่งสำนี้เขาก็หมัดเลยแหละ
3 บาท
วายขนาดเขากระทอบจอกๆเขามันสิไปหาใหญ่คือจุ่มเฮา
มัดก้าซอยเอื้อยมัดละ5 บาทผู้ความใหญ่เพิ่น
แม่นอยู่ทำช่องหมัด เดี๋ยวนี้บ่ได้เลยได้เฮ้ย อันคนงานนะอันนี้ก็จะไปแก่เอาใช้ถือบุญบัตรละห้าน้ำผู้ใดนี่
ใช่
นี่นะนี่
นี่ เออ
ละห้าน้ำผู้ใดนี่นะ
ป๊าดตัวพี่น้อง
บ่ได้ใกล้ๆเด้อบนถาคำเลียนบนน้ำถ่วมปีก่อน
พี่น้องเนี่ย หน้าเสียวแม่เมนนี่มาจากละห้าหน้าบ่ได้ซักสองคอนบ่ได้พี่น้อง ค่าคำเรียนบ่ได้เนี่ยเฮาเราคิดว่าแถวนั้นน้องแตะน้ำโมงบ่แม่นติ
บ่มีแท้ตั้งแต่น้ำมูกนี่บ่มีไผเลยคนงานหาบ่ได้จักคนเลย
ไผสิจองต่อเนาะแสดงบ่จองบ่
จัก
เนาะเฮ้ย
ทางอื่นก็ยังสิมาอีกบ่รู้จังใดนี่
ว้าย ไปแก่บ่ได้พักน้ำพาราบ่ซะ
จักเดมื้อแลงไปส่งหรือจังได๋ หรือนอนพี้หรือจังได๋
ห้วยนอนพี้แล้วเนาะ เฮ้ย มันไกลเนาะ ว่าพื้นนะ
นอนหาเฮ็ดงานแถวนี้เนาะ
บ่ นี่ก็เฮารับจ้างไปเรื่อยๆนะ ซุย
เออ แม่น
สมัยก่อนน่ะ มื้อละ 80 บาท ไปฮับจ้างอยู่อันอำเภอนะ
มื้อละ 120 ซุมเฮาไปค่ะ ไปสติงนี่นะ ไป
สูไปยังแพง แม่เฒ่าไปน่ะ 80 รุ่นนะ 80 บาท
ไป 15 มื้อ พากันมา
แม่เฒ่าไปเหมา 4,000 หน้าปะเลิดปะเลอ 16 คนเฮ้ย แบ่งกันคนละ 400 เฮ้ย
<laughs>
บาทนี่ มื้อสุดท้ายมีแต่หน้าข่อย หน้าข่อย เฮ้ย สี่ไปทุกที่ <laughs> เหมา ก็เหมาเนาะ
เออ
กับอัน เขาเจ้าว่าบ่ได้หลายว่าซั่นนะ ก็สี่ไปสองหลอด หลอดน้อยๆ บัดมื้อสุดท้าย เพราะว่าอันนี้ก็หน้าข่อย อันนี้ก็หน้าข่อย ตั้งแต่ป้าจำปาทันได้เสียเลย เขาอันไอ้เสียง แม่ยง
ตะกี้อาชีพเนาะ
แม่น
รับจ้างผักคองนี่ โอ้ย
เป็นไปหารับจ้าง อันพอได้ซื้อสินซื้อแบบเรียนสอปากกา พี่น้องเอ้ย ตะกี้เนาะ
ได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งไปเข้าไปสติ้งนะ
แม่เฒ่านี่ได้สิน สินเข้าโรงเรียน
มาแล้วก็ซื้อเอาโทรศัพท์จีนเครื่องหนึ่งมา
ป๊าดโทมอนยูกิมามัดได้มัดหนึ่งแล้วเด้อ มัดหนึ่งหรือสองมัดวะ ตัวนี้มัดให้ป้าลุงมาลูกหละ ได้หลายแล้ว
ตัวนี้ลูกไปมัดแล้วลูกเอาไว้
โชว์ฝีมือลูกหละ สู้ๆนะคะ มีแต่ยิ้มหมอเนี่ย
ลูกง่าย ถ้าแม่นจ้างเขาก็ถือใจเขาเลย
มาให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ บ่ปากบ่ติง ผู้เจ้าลังขึ้นเหนื่อยๆเด้ค่ะ คนงาน 5 โมงค่ะ เออ มาจากละหาน้ำพู้น
หาน้ำพู้น
ผู้เตะกะจอกๆ อีกนะ อีตัวนี้
เขาก็ตาแล้วก็จักมาใช่ว่าเช้ากว่าคน
ป่า
ไม่ใช่มาแต่บ้านลูกเขยอะนะ ก็ต่อยแต่เอง
มาแต่บ้านนั้น พออันนี้
ถามเฒ่าดงมอนอยู่ซิดซุยผู้พี่น้อง แฮงไกล ความไกลบ่ให้เว้า
ถามเฒ่าดงมอน
คนงานช่วงนี้น่ะจะแม่นหายากพี่น้อง
ทางไปบ้านพ่อเฒ่าบ่าวร่อนพู้นแหละ
แม่น แถวบ้านเฮานี่บ่มีแล้วคนงานเด้อ
แม่น เขาเจ้าดำเบิด
แม่น
สมมุติว่าเขาเจ้ามารับจ้างก็จ้างโตๆไปเนาะ
ถ้าเอาแถวบ้านเฮาก็แม่นว่า คันมีก็แม่นแพงแล้วเดี๋ยวนี้
สองกับน้องกำลังมัดกาพี่น้องเอ้ย มัด เซาซื้อว่ากาแม่เฒ่าลกม่วน มาว่าจนลืมกลับเฮือนมื้อนี้ 5 โมงนะ ยังมายังอยู่ไถนา จะว่ายูกิอยากกินนมนะบ่จัก
โอ้ย หน้าที่ของพ่อหมอดอก ไม่ใช่ผัวสิลงมาสอนละหัว
ฮ้องไหมนะเฮ้ยโทรหาหน่อยเฮ้ย
เออเจ้าก็ลงไปสอนกับราสติสนะ
<laughs> มันพี่น้องเห็นกล้าง่ายบ่อยๆบ่อยากสอนแล้วหัวเลย
อืม เราว่าสิลงมาสอนหัวกินแรงบ่มีหยังกินแรง
ยังเงิงบ่ ยังเงิงเลยว่ะ
ได้เงิง
อืม
อะไร5 โมงแล้วตะเวนคือยังสูงแท้สิ
ยังได้เปียกๆอยู่นะเฮ้ย
อืมมันคือว่าแล้วมัน ค่ำไว
โลกาสิมาได้ต้นช่วงแรงๆนี่นะ เพราะว่ายามมันแดดเด้
เดี๋ยวซุเฮาก็ได้หลายเติบ เนาะ
โอ้มันกะก็เป็นเว้ยสองอะน้องเพิ่น ได้กะปอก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  โอ้ยบ่มีไผใจดีเอาไอติมลงมาให้กินเนาะเฮ้ยมื้อนี้เนาะโอ้ยสาวเอ้ย สาวเอ้ยอยู่ไหน มาแต่ไสคนงานน่ะ คนงานมาแต่ไส
น่ะเห็นบ่มีแต่รุ่นแก่เฮ้ยคือถือแท้
พี่น้องวันละ 200วันละแสน
คือถือแท้
วันละแสนเนาะถูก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 
ถือแท้น่ะไกลเออก็ไกลไกลอยู่เนาะแต่
ไกลแล้วแต่ปากซองลงหาน้ำ ก็ตืบได้
โอ้ยแต่บ้านเฮาไปหาปักช่องก็ยังมันจักลักเลยมันเลยลงไปหาน้ำจนถกครึ่ง
อื
ไกลพี่น้องไกลๆบ่แม่นว่าไกลๆไกลไกลถือแต่ไกล
ม ไกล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  กระสางเนาะ
เออ
พอหาเงินใช้นี่แหละไกลเห็นอันนั้นอาศัย เก่งจังเลยเก่งจังเลยเด็กเด็ก โอ้ เตะแห้งก็อย่ามันบวบจะค่อยเตะแล้วลูกล่ะ พาไปร้านค้าแล้วมื้อแลงนี่ พี่น้องจ้ามาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อที่คอยซัพพอร์ตและขอบคุณพี่น้อยคนสวยหลายๆเด้อสำหรับลาบซีนมื้อนี้ ลาบขมต้มแซ่บแต่นางซุยมันบ่ได้กินดอกมากินข้าวอยู่เฮือนแต่มันกินหยังดอก กะหน้ามันลมเนาะ มากินหยังเฮ้ย ตำบักแตงพี่น้อยเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดี